สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำตัว Power Mix Yamaha ED-8 นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมหมุนให้ดู ข้างหลังนะครับ โอเค มีคลิปนี้มีลูกค้าขอมานะครับ อยากฟังเสียงเอฟเฟกต์ของ mix ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ลองให้ฟัง โอเค เริ่มตั้งแต่ช่องหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้มี เก้าสิบเก้า ช่องเลยนะครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้ เป็น mix ที่มี อี คิว นะครับ แล้วก็มีบลูทูธในตัวนะครับ อ่ะลองมาฟังเสียงช่องหนึ่งนะครับ เช็คเช็ค
เช็ค
อ่ะต่อตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับ
เช็ค เช็คทดสอบทดสอบ เช็คทดสอบ one two two
ครับ
เช็คทดสอบ
ก็จะมีอ่า small hall นะครับ big hall big hall อ่าแล้วก็ small room ใน hall ในห้องอ่าแล้วก็จะมีพวก reverb delay แล้วก็ อ่าตัวที่เป็น หลักๆก็จะเป็น reverb เนี่ยครับ มี echo delay อย่างเดียวก็มีนะครับ chorus ก็มี โอเค เดี๋ยวมาลองดู ช่อง ห้าสิบ ก็ได้ครับ echo นะครับ อ่า delay นะครับ ห้าสิบ
เช็ค one one two
นะครับ
เช็ค one
ครับ ชอบไม่กว้าง เสียงกว้างหรือแคบก็ปรับที่ตรงนี้นะครับ
เช็ค one one สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่เช็ค
นะครับ ก็จะเป็นเสียง delay นะครับ ก็มี delay chorus ด้วยนะครับ เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง อ่า เลือกก็กด